อ้าวหล่ออีกแล้วนะครับ ในชุดแต่ง MTM 2 นะครับ รีวิวกันชัดๆ ทั้งสีดำและสีขาวนะครับ ชุดนี้เป็นชุดแต่ง MTM 2 เรามีตั้งแต่ MTM 1 ถึง MTM 6 นะครับ ชุดนี้ใหม่ล่าสุดด้วยสไตล์ที่มีความสปอร์ตนะครับ ด้วยสเกิร์ตด้านหน้านะครับ แล้วก็ถ้าลูกค้านะครับ อยากใส่อุปกรณ์ครบ เต็มระบบแบบนี้นะครับ เราก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ จอ Android เพดานกลางสไลด์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็จอหน้าจะเป็นจอ Android เหมือนกันที่สามารถปรับ ตามมุมองศาที่ลูกค้าต้องการได้นะครับ ตัวนี้เป็น RAM 8 ROM 256 CPU 8 Core นะครับ แล้วก็ลูกค้าสามารถที่จะเลือกบิวตรงรุ่นในหลายแบบให้เลือกได้เลยนะครับ ของที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ในตัวด้านท้ายนะครับก็คือโช้คฝาท้ายไฟฟ้าตรงรุ่นพรีเมียม เต็มระบบแบบนี้เหมือนเดิมครับ และด้านหลังนะครับสเกิร์ตของ MTM 2 นะครับนี่ฮะสวยงามเลยนะครับ ด้วยโครเมียมยาวๆแบบนี้ เช่นเคยครับสีขาวนะครับ ชุดแต่งก็จะประมาณนี้นะครับ คันนี้แรปใสครึ่งคันหน้าแล้วก็ใส่โช้คไฟฟ้านะครับ การใช้งานสมบูรณ์แบบเหมือนเคยครับ ด้านหลังนะครับสเกิร์ตก็จะ ดูพรีเมียมเหมือนกันนะครับ ในชุดสีขาวสวยคนละลุค คนละแบบนะครับ อยากแต่งชุดแต่งแบบนี้นะครับ ในชุดแต่ง MTM 2 ก็แวะเข้ามาครับ เราดูแลให้อุปกรณ์ครบจอ Android ประตูสไลด์ไฟฟ้า บันไดสไลด์ไฟฟ้า แล้วก็ในตัวของจอเพดานสไลด์ไฟฟ้านะครับ มีให้ครบจบที่เรานะครับ ขอบคุณมากครับ